ครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรหลัก2ตัวบนนะครับสูตร2ตัวบน10หน่วย เพื่อนๆมาดูนะครับสูตรนี้คือสูตรที่ผมบอกว่าผมจะทำการยืดสูตรนะครับ การยืดสูตรของผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆก็มาดูกัน คือสำหรับสมาชิกที่เคยจดสูตรนี้ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจว่าวิธีการคำนวณทำยังไง และมีการยืดสูตรยังไงนะครับยืดสูตรยังไง อันนี้ผมก็เริ่มทำให้เพื่อนๆดูตั้งแต่วันที่17เดือน1ปี2560นะครับ คือแต่ผมไม่ได้ลงในงวดนี้นะครับผมไปลงงวด หลังๆแล้วนะครับเพราะว่าสูตรพวกนี้เราต้องดูวิธีการ คำนวณว่าพอผลสลากรางวัลออกมาเนี่ยมันจะเข้ามาในสูตรของเราหรือเปล่าถ้าหากมันเข้ามา2งวด3งวดถึงแล้วเข้ามาถึง4งวดนี่อันนี้พวกเราจะเปิดเผยสูตรนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นสูตรใหม่ๆอยู่เพิ่งเข้ามาสักประมาณ2งวดถึง3งวดเนี่ย เพื่อความแน่นอนพวกเราจะไม่เอาออกมาก่อนนะครับก็ที่เอาออกมานี่ก็คือสูตรมันเดินดีเกินประมาณ4งวดนะครับประมาณ4งวดถึงจะเอาออกให้เพื่อนๆดูกันว่า วิธีการคำนวณทำมันยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวสำหรับสมาชิกท่านใหม่ๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับแล้วก็เพื่อนๆถามว่าอาจารย์แชร์ได้ไหมแชร์ได้นะครับเพื่อนๆอยากจะแชร์ไปให้กับเพื่อนฝูงได้นะครับไปดูทิศทางว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปเนี่ยแนวทางแนวโน้มของเขาจะมาในทิศทางตัวเลขไหนนะครับ วิธีการคำนวณของสูตรที่2นะครับผมจะถือว่าเป็นสูตรที่2สูตร2ตัวบนนะครับสูตรที่2สูตรที่1ผมลงไปให้แล้วนะครับเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะเป็นสูตรใหม่นะครับจะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะครับสูตรใหม่ล่าสุดไม่เคยลงทีนะครับ ก็จะเป็นให้ครบทั้งหมด3สูตรแล้วเอาตัวเลขมาชนกัน สำหรับสมาชิกที่อยากจะจดนะครับผมว่าเพื่อนๆควรจะจดสูตรพวกนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเผื่อวันไหนผมไม่ได้ทำการลงคลิปวิดีโอหรือติดภารกิจอะไรเนี่ย เพื่อนๆก็จะเอาสูตรเนี้ยไปคำนวณ ได้เลยนะครับสูตรไปคำนวณได้เลยสำหรับสมาชิกที่ขอ2ตัวล่างไปนะครับผมได้ลงให้ครบแล้วนะครับว่า2ตัวล่างงวดที่จะถึงเนี่ยตามสูตรของเรามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ เด่นล่างมีตัวไหนบ้างนะครับ ผมลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมลงให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูนะครับวันที่17เดือน1ปี2560นะครับสำหรับสูตรที่2 2ตัวบนสูตรที่2ก็จะใช้รางวัลที่1เหมือนเดิมครับเหมือนที่ผมเคยเน้นย้ำทุกครั้งแล้วนะครับ รางวัลที่1ออก1 4 3 1 5 7สำหรับหลัก10นะครับในงวดถัดไปเราใช้หลักพันและหลักหน่วยเป็นตัวบวกนะครับหลักพันและหลักหน่วย5บวก7เท่ากับเท่าไหร่5บวก7เท่ากับ2นะครับเพื่อนๆนับถอยหลังไปก็คือ1นับเพิ่มไปก็คือ3หลังจากได้3แล้วนะครับหลังจากได้3เอา3ไปบวกกับ4เป็นเลขบังคับนะครับ3ไปบวก4 3บวก4เท่ากับ7ฉะนั้นเราจะได้หลัก 10 งวดถัดไปนะครับก็คือ1 2 3แล้วก็7ดูดีๆนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับอย่าสับสนอย่าไปปนกับสูตรอื่นนะครับสูตรแต่ละสูตรมันใกล้เคียงกันนะครับแต่มันพลิกนิดเดียวนะครับมันพลิกตัวเลขนิดเดียว <coughs> อันนี้คือสูตรปกตินะครับจะได้1 2 3 4 1 2 3 7นะครับ1 2 3 7เพื่อนๆถามว่า4มาจากไหน4นี่คือตัวกันนะครับผมจะทำให้มันเป็นได้ทั้งหมด5ตัวเลขครับก็คือ1 2 3 4 7แต่จริงๆสูตรนี้ของมันคือเลข1 2 3 7นะครับ1 2 3 7 4เป็นตัวกัน ต่อมาหลัก10นะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะใช้หลักแสนและหลักร้อยบวกกันนะครับ แสนก็คือ1ร้อยก็คือ1 1บวก1เท่ากับ2เอามาตั้งไว้ก่อนเลยครับแล้วก็ลดไปนะครับลดไปก็คือ1เพิ่มไปก็คือ3เหมือนเดิมครับบวกด้วยเลขบังคับก็คือ7 3บวก4แล้วก็คือ7เห็นไหมครับเพื่อนๆจดไว้นะครับนี่คือ4 4เป็นตัวบวกเลขบังคับนะครับ4เป็นตัวบวกเลขบังคับ ก็จะได้เป็น1 2 3 7เหมือนกันเลยครับทั้งหลัก10และหลักหน่วย แต่ ตัวนี้ ผมก็เลยต้องเพิ่มตัวกันมา ผมจะนับต่อนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น1 2 3 7แล้วก็8นะครับนี่คือจะได้หลัก หน่วยทั้งหมด5ตัวนะครับ หลัก10ก็จะ5ตัวเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็จับคู่กันเลยครับ พอผลรางวัลออกมาคือ72ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับว่ามันทำกันยังไงนะครับแต่พยายามฟังให้ดีนะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจเวลาผมอธิบายนะครับว่าวิธีการคำนวณทำยังไงนะครับ งวดนี้ออก72นะครับถูกไปนะครับแล้วผมจะอธิบายอีกสักงวดนะครับแล้วผมจะกระโดดข้ามไปงวดสุดท้ายเลยนะครับ พอมาวันที่1เดือน2ปี2560นะครับเลขที่ออกคือ054672หลักพันก็คือ4หลักหน่วยก็คือ2 4บวก2เท่ากับ6เห็นไหมครับ6เพื่อนๆลดไป1นะครับก็คือ6แล้วก็5นะครับถอยหลังไปก็คือ5เพิ่มไปก็คือ7 7บวกเลขบังคับ4ก็คือ11ก็คือจะได้เป็น5 6 7 1เห็นไหมครับ5 6 7 1ตัวกันคือ8ครับ ตัวกัน7แล้วก็8นี่คือตัวกันนะครับ7 8แล้วก็มาสำหรับสูตรหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือหลักแสนบวกหลักร้อยแสนบวกร้อย0บวก6เท่ากับ6นับถอยหลังไปก็คือ5นับเพิ่มไปก็คือ7 7บวกไปอีก4นะครับเท่ากับ11ก็จะได้เป็น5 6 7 1 1ตัวกันก็คือ2ก็คือการนับเพิ่มไปอีก1ตำแหน่งนะครับจะได้เป็น5แถวหลัก10นะครับ5 6 7 8 1ส่วนหลักหน่วยก็คือ5 6 7 1 2 นะครับเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ถ้าเรามาจับคู่แล้วก็ได้ทั้งหมด25คู่นะครับสำหรับ2ตัวบน25คู่ เพื่อนๆก็จะมีคำถามอีกแล้วครับโอ้25คู่นี้มันเยอะมากนะครับอาจารย์ก็เพื่อนๆก็เอาไปเอาค่า x 10 หน่วยมาตัดไงครับ เมื่อเราได้25คู่แล้วเราก็เอาไปเอาค่า x มาตัดมันจะเหลือตำแหน่งที่น้อยลงนะครับมันจะเหลือตำแหน่งที่น้อยลง ผลรางวัลออกนะครับ116 16ของเรามีนะครับ16มาดูผลงานเขานะครับ16ตัวนี้ออก53นะครับมี ตัวนี้ออก63มี ตัวนี้ออก85ซึ่ง8มาอยู่ในตัวกันของหลัก10นะครับ85ต่อมาคือ29นะครับ29แล้วมาออก56นะครับถูกนะครับ แล้วมาออก91พองวดนี้มันออก03นะครับมันมี03แต่เลขที่ออกคือ30มันเข้าตัวกลับนะครับผมถือว่าผิดแต่ว่ายังไงมันก็ยังเข้าอยู่ในตัวกลับของเรา แต่พอมางวดนี้นะครับออก42งวดที่ผ่านมานะครับออก42หลัก10เข้ามาอยู่ในตำแหน่ง สูตรปกตินะครับแต่หลักหน่วยเข้ามาอยู่ในสูตรกันนะครับ สูตรกันเพื่อนๆเข้าใจนะครับสูตรกันว่าจะต้องเพิ่มตัวเลขไปอีก1ตัว มาดูกันเลยนะครับว่างวดถัดไปเนี่ยทิศทางของตัวเลขจะมาในทิศทางไหนนะครับ วันที่16เดือน6ปี2560นะครับงวดที่ผ่านมาออก943142หลัก10ของเรานะครับเรามาคำนวณกันเลยว่าหลัก10จะได้อะไรบ้างนะครับก็คือ หลักพันก็คือ3หลักหน่วยก็คือ2เดี๋ยวนะครับ หลักพันคือ3หลักหน่วยคือ2 3บวก2เท่ากับ5 5เพื่อนๆนับถอยหลังเลยครับ4นับเพิ่มเลยครับ6 6บวกเลขบังคับ4นะครับก็คือ6บวก4เท่ากับ0เราจะได้หลัก10ปกติแล้วนะครับก็คือ4 5 6 0แต่ถ้าเกิดเราจะกันนะครับ4 5 6 7กันนะครับ4 5 6 7แล้วก็0นี่สำหรับหลัก10บนนะครับ10บนในงวดถัดไป หลักหน่วยครับ หลักแสนก็คือ9หลักร้อยก็คือ1 9บวก1เท่ากับ0เห็นไหมครับเท่ากับ0 0นับถอยหลังไปก็คือ9 0นับเพิ่มไปก็คือ1 1บวกด้วยเลขบังคับ4ก็คือ1บวก4เท่ากับ5จะได้เป็นสูตรปกติก็คือ9015ถ้ากันนะครับ ถ้าเพิ่มเลขกันก็จะเป็น 6หลังจากเราได้จำนวนมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือหลัก10คือ4 5 6 7 0หลักหน่วยคือ9 0 1 5 6มาจับคู่กันก่อนเลยครับ มาจับคู่เป็น25คู่ เห็นไหมครับเป็น25คู่แล้วนะครับ อันนี้คือ2ตัวบนสูตรที่2นะครับสูตรที่2เพื่อนๆจดไว้นะครับว่าสูตรที่2ตอนนี้วิธีการคำนวณทำยังไงนะครับแล้วผลลัพธ์ได้อะไรนะครับผลลัพธ์ได้อะไรในสูตรที่2เดี๋ยวไปดูในสูตรที่3นะครับซึ่งจะมาเปิดเผย งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดประจำวันที่1เดือน7ปี2560นะครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับสำหรับสูตรที่3 2ตัวบนขอบคุณครับ